เป็นคนดังที่คนรู้จักเอ่ยชื่อแล้วคนรู้จักซะส่วนใหญ่
อาจจะเกิด
จะมีเรื่องของการ จัดการตัวเอง หมุนเงินไม่ทัน
ฆ่าตัวเอง
เกี่ยวกับการขายของแล้วมันล้มมาแล้วอ่ะแล้วก็พยายามจะฟื้นอีกแล้วฟื้นไม่ทัน
เครียดอีก
ถ้าเกิดคุณ
สงกรานต์เนี้ยค่ะ มันทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้ฝนมันจะหนักมากค่ะ ไม่ใช่แผ่นดินไหวค่ะแต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวงอ่ะมันกำลังจะหักแล้วมันกำลังจะเจอมันจะต้องมีคนวิ่งออกมาอีกตึกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่โล่งโปร่งคือไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน มีสิทธิ์จะได้ออกเร็วๆนี้บางคน ได้ออกปีนี้แล้วค่ะปี
ปีนี้
มีสิทธิ์
นี้ได้แน่นอน
มีสิทธิ์
ส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ดารายังจะต้องอยู่
กลายเป็นคลิปไวรัลที่คนแห่แชร์และย้อนดูกันมากที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับการทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดไว้ในรายการของพี่กอล์ฟเบญจพลเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะโดยคลิปนี้เนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเมื่อเวลา 13:20 น.ตามเวลาในประเทศไทยของวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะส่งแรงสะเทือนถึงประเทศไทยหลายพื้นที่ความเสียหายรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครประชาชนวิ่งหนีตายเอาตัวรอดกันจ้าละวันและเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนคงไม่มีวันลืมค่ะ โดยคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบในช่อง YouTube ของ GolfbenjaphonTV EP 7 ท่านยมเตือนแผ่นดินไหวผ่านหมอปลายระวังปี 2568 เผาจริงคุยเล่นเน้นจริงซึ่งเป็นเทปเมื่อ 3 เดือนก่อนค่ะโดยในบางช่วงของรายการเนี่ยหมอปลายได้เผยค่ะว่าครึ่งปีแรกจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้เมียนมาก็เตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนท่านก็เห็นมานานแล้วเพียงแต่ว่าไม่กล้าพูดที่อื่นเห็นมาตั้ง 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่พูดอยากให้มีการเฝ้าระวังป้องกันดีที่สุดอยากให้เก็บเงินเข้าที่สูงเก็บเงินเข้าธนาคารไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้มันพังแล้วก็ทับบ้านของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็ยังโอเคกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดช่วงประมาณกลางของกลางปีเดือนที่3เดือนที่4ของปีประมาณนั้นและขอให้ไม่เกิดค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ค่ะ
คุณระบุเลยเหรอ
ระบุ เพราะว่าท่านก็ให้เห็นมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดตรงอื่น <laughs>
แล้วเดี๋ยวพอรายการผมออกไปแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา
พี่ก็ปี๊ด ไม่หรอกเราก็ยอมรับอยู่แล้วเพราะว่ามันเห็นคือขอบนี้จริง
จริงเหรอ
ๆคือหนูเห็นอันนี้มาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วคือแบบ มันพูดอย่างนั้นนะขอบนี้ขอบนี้แล้วมันขอบไหนวะ
แต่ทั้งหมดที่คุณพูดนี่คือคุณหวังดีนะอยากจะให้มีการเฝ้าระวังป้องกันเตรียมตัว
ใช่ ค่ะ ป้องกันดีที่สุดค่ะ
จากหนักจะได้กลายเป็นเบานะ
ใช่ค่ะ
อยากให้มองเจตนานี้นะ
ถูกต้องอยากให้เก็บเงินเข้าที่สูง เก็บเงินเข้าธนาคาร ไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้อาคารมันพังแล้วก็ทับบ้านทับอะไรอย่างเงี้ยของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารมันก็ยังโอเคกว่า
พอจะระบุเดือนได้ไหมครับ
ก็ช่วงประมาณ กลางของกลางปีอะ ชัดแล้ว
กลางของกลางปี
จ้ะ
เดือนที่3เดือนที่4
ประมาณนั้น
ประมาณนะ
ค่ะ
อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง
ใช่ขอให้ไม่เกิด
ซึ่งก็มีหลายคนค่ะที่เข้าไปคอมเมนต์ขนลุกเพราะแม่นจนแทบไม่อยากจะเชื่อแต่ก็มีหลายคนที่ออกมาดราม่าต่อว่ากับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมที่ออกมาฟาดเดือดค่ะว่าคนไทยนั้นมีค่านิยมที่ปัญญาเผลอเจอไร้สาระอ๋อหรออยากรู้ว่าแม่นแล้วมีประโยชน์อะไรเห็นมาเกาะกระแสทุกทีถ้าทำนายแม่นจริงทำไมไม่บอกได้หรอว่าตรงไหนมีประโยชน์อะไรช่วยอะไรใครได้ไหมสุดท้ายตึกถล่มไหมมาช่วยวิกฤตให้เป็นโอกาสถ้าทำนายแม่นทำไมไม่หาวิธีป้องกันภัยอย่าให้มันเกิดขึ้นสิพยากรณ์แล้วมันมีข้อดีตรงไหนไปหาข้อดีมาสิแม่นแล้วยังไงพูดกว้างๆไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยแผ่นดินไหวพยากรณ์ทุกปีมันก็ไว้เป็นปกติแต่มันเพิ่งจะมาเป็นปีนี้ไง เผลอเจอจ้ะฉวยโอกาสหาชื่อหาแสงทำไมถึงไม่ชี้พิกัดไปเลยว่าตรงไหนจะพังเขาจะได้ยุติการก่อสร้างคนจะได้ไม่ต้องตายบอกเวลาสิถ้าแม่นมากนักวันนั้นคนจะได้ยุติการทำงานทำไมถึงไม่ทำล่ะอย่ามาพูดว่าแม่นต่อหน้านะเผลอเจอจะเอากระโถนตีปากสันขวานไร้สาระไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะแสวงหาแสงหาชื่อเสียงไม่เป็นประโยชน์เอาช่วงเวลาของคนที่กำลังเศร้าโศกเสียใจร้องไห้มาหาผลประโยชน์เข้าตัวฉวยโอกาสคนไทยโคตรไร้สาระเลยโคตรเพ้อเจ้อถ้าเก่งกาจขนาดนั้นป่านนี้ประเทศไทยเจริญไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
เขาบอกหมอดูทำนายแม่นจริงไหมคะแม่นหกอะไรล่ะถ้าแม่นจริงมึงก็พยากรณ์ก่อนล่วงหน้าสิอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าแม่นแต่เขาเรียกว่าสุ่มมันมีแต่พวกมึงเท่านั้นแหละที่ปัญญาบอกว่าแม่นทำนายก็ว่าแผ่นดินไหวนี่นะกูก็ทำนายได้ว่าแผ่นดินไหวถ้าทำนายถูกทำไมไม่ทายทำนายถูกตึกอะ ตึกที่ถล่มทำไมไม่ทำนายอะ เก่งมากนะไม่ใช่เหรอ บอกเวลาสิมึงแม่นมากนักอะอย่ามาฉวยโอกาสหาชื่อหาแสงกูเห็นมาเกาะกระแสทุกทีอะ ทำนายไว้แล้วยังไงอะ ถ้าทำนายแม่นจริงทำไมไม่บอกเราว่าตรงไหนแผ่นดินไหวที่พม่าพม่ามันแผ่นดินไหวทุกปีมึงเนี่ยมันปัญญาอ่อน
ส่วนทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์เองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกันที่ออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้โดยมีบางช่วงบางตอนที่บอกเอาไว้ค่ะว่าไม่เชื่อมันหรอกค่ะมันจะมาทำนายทำไมไม่มีประโยชน์รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะดิฉันจะเชื่อถ้ามันระบุเวลาสถานที่ตรงแบบเป๊ะๆแล้วก็มีประโยชน์กับคนถ้าจะให้ดิฉันเชื่อหมอดูศรัทธาด้วยนะไม่ใช่แค่เชื่อคือมึงระบุมาเลยมึงระบุมาเลยค่ะแล้วเตือนภัยล่วงหน้าหมายถึงเตือนภัยมาเลยถ้าสมมุติมันจะไหวเมื่อวานมึงก็เตือนก่อนสักวันที่15มีนาคมมึงเตือนมาเลยค่ะวันเวลาสถานที่จุดไหนบ้างเห็นมาให้ชัดๆเลยแล้วเตือนเลยว่าตึกนี้จะถล่มนะสำนักงานใหม่สตง.ถล่มแน่ท่านกระซิบมาแล้วมึงบอกมาเลยกูเชื่อมึงถ้าเป็นจริงอย่างที่มึงว่ากูเชื่อเลยมีประโยชน์ถ้าแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์แต่ถ้ามึงจะเตือนเดี๋ยวแผ่นดินจะถล่มเดี๋ยวน้ำจะไหวบีภัยพิบัติมึงจะเตือนทำอะไรเขาก็รู้กันอยู่มึงไม่ต้องพูดหรอกเตือนทำอะไรเขาก็รู้กันทั้งนั้นนั่นแหละแผ่นดินไหวไม่ใช่อยู่ดีๆมันไหว ล่าสุดค่ะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยแอบขนลุกอีกค่ะเมื่อหมอปลายพรายกระซิบได้ทักแรงกลางรายการแฉเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเตือนคนไทยให้ระวังหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกรวมไปถึงบางเรื่องที่ฟังแล้วก็อึ้งไปเลยค่ะโดยมดดำเองค่ะก็ได้เอ่ยปากถามค่ะว่าตอนนั้นที่ดูไว้ดูดวงไว้ว่ายังไงทางหมอปลายเองก็ตอบว่าตอนนั้นคือจริงๆหนูพูดหลายที่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ระบุแต่วันนั้นที่ระบุพี่ก๊อฟเบญจพลน่าจะมาหาหนูช่วงเดือนพฤศจิกายนทางมดดำก็บอกว่าคือคุณกอล์ฟเบญจพลเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณในเดือนพฤศจิกายนว่าปีหน้าก็คือปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างทางหมอปลายตอบว่าแล้วก็มาออกในช่อง YouTube ประมาณเดือนธันวาคมค่ะแต่ก็คุยกันไว้ว่าถ้ามีอะไรก็ใช้เสียงตืดให้หน่อยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าก็โดนมาตลอดจิตใจมันก็ไม่ไหวค่ะพออยู่ดีๆพูดปากมันก็เปิดค่ะมันก็เปิดว่าพม่าไทยแล้วก็สิ่งที่หนูเห็นทางมดดำถามต่อค่ะว่ากับอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดคืออะไรคะทางหมอปลายตอบว่าพูดหลายเรื่องค่ะมันมาครบแล้วค่ะเรื่องของแบรนด์เนมให้ระวังค่ะคือเรื่องดาราแบรนด์เนมค่ะทางมดดำบอกต่อค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอดูดวงเรื่องดาราแบรนด์เนมไว้ยังไงบ้างทางหมอปลายก็บอกว่าก็เรื่องใช้ของเกินตัวเรื่องติดหนี้เรื่องแบบนั้นแหละค่ะอารมณ์นั้นแหละค่ะมันก็มาหมดเลยอันนั้นก็คือน่ากลัวและอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องเรือค่ะทางมดดำก็บอกว่ามันรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ทางดีเจดาด้าเสริมอีกค่ะว่าคือมันเห็นเป็นภาพหรอคะทางหมอปลายก็บอกว่าก็ท่านบอกค่ะจากนั้นเนี่ยทางดีเจดาด้าก็บอกอีกค่ะว่าเห็นเป็นหน้าคนเขาลอยมาเลยไหมทางหมอปลายก็ได้ตอบด้วยการพยักหน้าค่ะ จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทางมดดำคชาภาเนี่ยก็ได้ถามต่อทันทีค่ะว่าอันนั้นน่ะคือเกิดไปแล้วในเรื่องของดาราแบรนด์เนมและเรื่องที่3ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คืออะไร ทางหมอปลายก็บอกว่าเท่าที่จำได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรือค่ะเรือไฟไหม้มดดำก็ถึงกับอุทานถามกลางรายการค่ะว่าที่ไหนวะทางดีเจดาดาก็ให้คำตอบทันทีค่ะว่าล่าสุดเมื่อวานที่ภูเก็ตไงเป็นเรือสปีดโบ๊ทของนักท่องเที่ยวจากนั้นเนี่ยทางหมอปลายเองก็กล่าวว่าแต่ว่าล่าสุดที่เพิ่งเกิดเหตุไปโดยตรงที่ต้องไปต่างประเทศก็คือที่มาเลค่ะก็คือเนี่ยไปพูดเอาไว้กับผู้ใหญ่นี่แหละคือท่านถามว่าฉันอยู่ที่มาเลฉันจะไปเที่ยวที่ไหนให้ฉันปลอดภัยหนูก็บอกว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มาเลแล้วก็ดันไปพูดคำนี้เอาไว้ค่ะ จากนั้นดีเจเชาๆเนี่ยก็เสริมเข้ามาค่ะว่าอ๋อล่าสุดก็การรั่วทางหมอปลายก็เลยบอกว่าคือหนูพูดไว้ก่อน2วันอีกวันก็คือเกิดเลยหนูก็เลยต้องไปค่ะ จากนั้นค่ะทางมดดำคชาภาก็ถามอีกค่ะว่าอันนั้นเนี่ยเอาง่ายๆคือมันผ่านไปหมดแล้วและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังต่อไปเนี่ยเอาที่มันจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างทางหมอปลายก็บอกว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะมันมีแต่เรื่องน่ากลัวน่ากลัวทางมดดำก็ถึงกับบอกว่ามึงไม่มีเรื่องดีๆกับเขาบ้างเลยเหรอยายปายทางดีเจเชาๆก็เสริมว่าแสดงว่ามีเรื่องที่อยากจะเตือนแล้วทางหมอปลายก็ตอบว่ามีค่ะดีเจดาดาถามต่อว่าที่ต้องระวังตัวเองมากๆเชาเชาพูดอีกค่ะเดือนไหนล่ะหมอปลายทางหมอปลายตอบว่าอันนี้คือเมษายนแล้วเมษาก็ต้องเริ่มระวังตั้งแต่สงกรานต์แล้วค่ะ จากนั้นมดดำค่ะถามต่ออีกค่ะว่าฉันเนี่ยขอ3เดือนเดี๋ยวอีก3เดือนเธอจะต้องมาขายของกับฉันฉันจะให้เธอดูภายใน3เดือนนี้ตั้งสติดีๆอย่าเพิ่งไปจี้นางนะตั้งสติเชิญ จากนั้นเนี่ยทางหมอปลายก็ได้ทำนายออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมสงกรานต์นี้ค่ะมันทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้และอยู่ในตอกถนนที่มีตึกประมาณ 4-5 ชั้นมดดำก็คลางแคงใจถามอีกค่ะว่าน้ำมันจะท่วมยังไงวะสงกรานต์นี้ทางหมอปลายกล่าวว่าฝนมันจะตกหนักมากค่ะแล้วมันจะอยู่แถวที่ใต้ไฮเวย์ที่เดิมๆระบายไม่ทันหนักค่ะและเท่านั้นตรงนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่เหตุจากอาฟเตอร์ช็อกแล้วค่ะแต่มันจะเป็นเรื่องของเหตุเดิมทางมดดำก็ถามต่อแผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอทางหมอปลายกล่าวว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวค่ะแต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวงมันถึงเวลาที่มันจะต้องหักมันจะต้องเจอมันจะต้องมีคนวิ่งออกจากตึกอีกค่ะซึ่งตึกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่โล่งโปร่งความรู้สึกหนูไม่รู้สึกว่าตึกนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพักไม่ใช่ที่อยู่ของคนค่ะ ทางพี่บุ๋มปนัดดาที่อยู่ในรายการด้วยก็อุทานถามค่ะว่าที่วิ่งกันเมื่อวันก่อนใช่ไหมทางหมอปลายเนี่ยหันเอามือไปแตะทางพี่บุ๋มปนัดดาก่อนที่จะพูดว่าเตรียมตัวเอาไว้ทางพี่บุ๋มเนี่ยก็ถามอีกค่ะว่าตึกไหนที่วิ่งกันนะคะเมื่อวันก่อนทางมดดำก็บอกว่าเขาวิ่งกันมา2วันแล้วค่ะหมอปลายกล่าวว่าอันนี้คือหนูไม่กล้าพูดมาก่อนมดดำกล่าวว่าแต่ทางโน้นเนี่ยเขาบอกว่าของเขาปลอดภัยฉันเพิ่งจะอ่านข่าวเขาบอกว่าพวกเราตื่นตระหนกเองแต่วันนี้เธอกำลังจะบอกว่าตึกนั้นตึกที่เป็นพื้นที่โล่งๆใหญ่ๆหมอปลายกล่าวว่าตึกใหญ่โล่งเป็นแถบและอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยค่ะจังหวัดกอไก่ยังมีอีกจังหวัดกอไก่อาจจะไม่ใช่กอไก่ที่ปายเคยพูดแต่เป็นกอไก่แถวปลายๆท้ายๆเลยให้ระวังเรื่องน้ำและมีสิทธิ์ที่จะแยกผ่ากลางอันนี้ระวังประมาณไม่เกินเดือนสิงหาคมค่ะ ทางมดดำเนี่ยก็ขอเบรกแล้วก็ขอเคลียร์ในประเด็นนี้ค่ะว่าขอทำความเข้าใจกับจังหวัดกอไก่ก่อน จังหวัดกอไก่นี่จะโดนอะไร ทางหมอปลายกล่าวว่ามันมีเรื่องของอาจจะเกิดคล้ายกับคำว่าสึนามิ เป็นผลมาจากแผ่นดินไหวมาจากการประทุจากใต้น้ำแต่ไม่ใช่ประทุขึ้นฟ้า แล้วตรงนั้นเป็นรอยตรงกลาง และถือว่าเป็นส่วนที่บางที่สุด ท่านบอกว่าไม่เกินสิงหาแต่บอกไว้เลยค่ะว่าการเดินทางการท่องเที่ยวแถบนี้ กรกฎาคมกับสิงหาคมอันตรายที่สุดค่ะ ขณะที่ทางพี่บุ๋มปนัดดาเองค่ะ ก็ถึงกับเอามือกุมขมับแล้วก็บอกว่าโอ้ยชีวิตเนี่ยจะไปอยู่ไหนดีเนี่ย ทางมดดำกล่าวว่าแต่มันก็ไม่ใช่กรุงเทพไงเธอ ทางชาวเสริมว่าที่ปลายบอกเนี่ยมันแยกออกมามันจะแยกออกมายังไงหมอปลายกล่าวว่ามันเหมือนกับทางใต้ข้างบนค่ะ ซึ่งบ้านที่อยู่ตรงแถวนั้นรู้เลยว่าหลังคาทรุด อาจจะมองว่าก่อสร้างไม่ดี หรืออาจจะมองว่าฝนตกแล้วดินทรุดเฉยๆแต่จริงๆ คือมันลึกกว่าชั้นดินค่ะ มันมาจากข้างล่างแล้วก็มันทรุด แต่จังหวะนั้นคือบ้านประมาณ2ชั้นยังเห็นหลังคาเป็นสามเหลี่ยมอยู่ ยังเป็นตึกสูง แต่ห้ามตื่นตระหนกที่พูดไม่ใช่ให้พูดตื่นตระหนกนะคะปายพูดเพราะมันเป็นความเชื่อของปายเท่านั้นนะคะ จากนั้นในทางพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ ก็กล่าวเสริมแบบนี้ค่ะว่า คือในฐานะชาวบ้านนะ เวลาฟังก็ยังกังวล แต่ไม่ได้อะไรมาก แต่ในฐานะของกู้ภัยรู้สึกเหนื่อยล่วงหน้าแล้วยังไงก็ไม่รู้ล่ะทางมดดำก็บอกว่าแล้วที่เขาไปอยู่ข้างในเนี่ย take course กันอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งทางมดดำเองก็มีหลุดออกมา ซึ่งก็หมายถึงทางดิไอคอนนั่นเองค่ะ ทางหมอปลายก็ตอบว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ออกเร็วๆนี้ค่ะ บางคนไม่ใช่ทุกคน ทางมดดำถามต่อค่ะว่าดาราเนี่ยจะได้ออกมาไหม ทางหมอปลายตอบว่าได้ค่ะ ได้ออกปีนี้แหละค่ะ ปีนี้ได้แน่นอนมีสิทธิ์แน่นอน แต่ส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ดาราก็ยังคงต้องอยู่ค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีเรื่องที่ช็อกกันอีกค่ะ เมื่อหมอปลายพรายกระซิบเผยว่าในปีนี้เนี่ยจะมีคนดังที่จะจบชีวิตของตัวเอง พร้อมเปิดคำใบ้อย่างชัดเจนขณะที่มดดำเองยังหลุดกลางรายการ ซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่าคนดูเนี่ยก็คงจะเดาได้ไม่ยากค่ะว่าหมายถึงใครโดยมดดำเนี่ยบอกว่าขณะเดียวกันนอกจากมีข่าวที่น่าตกใจเป็นเรื่องของบุคคลที่มีชื่อเสียงเท่าที่เห็นเอาแค่เมษาพฤษภามิถุนาอ่ะให้ถึงสิงหาเลย เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงสิงหาคมไปแล้วยังจะบอกว่ามีข่าวที่น่าตกใจก็คือเป็นเรื่องของคนที่มีชื่อเสียงทางหมอปลายกล่าวว่าจะมีเรื่องของการจัดการตัวเองเนื่องจากหมุนเงินไม่ทันเกี่ยวกับการขายของค่ะแล้วมันลงมาแล้วค่ะแล้วก็พยายามจะฟื้นอีกทางมดดำก็ถึงกับตกใจแล้วก็ถามกลับค่ะว่าจะจบชีวิตตัวเองเหรอทางหมอปลายก็ถึงกับพยักหน้าตอบค่ะ ส่วนมดดำเนี่ยก็ถามอีกค่ะว่าเป็นดาราไหมทางหมอปลายตอบว่าคือคนรู้จักค่ะพูดแล้วเนี่ยคนก็จะรู้จักมดดำถามต่ออีกทันทีค่ะว่าอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ดาราอาจจะไม่ใช่ดาราที่เล่นละครหรือคนในวงการบันเทิงที่ฉันทำงานกันอยู่แต่อาจจะเป็นคนดังทางหมอปลายกล่าวว่าเป็นคนดังที่คนรู้จักเอ่ยชื่อและคนก็รู้จักซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ทางพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็พูดในทำนองที่ว่าดังนั้นใครที่อยู่ใกล้ก็คอยประกบเลยนะคะทางหมอปลายกล่าวต่ออีกค่ะว่าระวังเรื่องของอาการซึมเศร้านี่แหละค่ะสำคัญที่สุดทางดีเจดาดาก็พูดแทรกเข้ามาค่ะคือมาจากความเครียดจากการทำธุรกิจแล้วล้มทางหมอปลายก็บอกว่าล้มแล้วก็เริ่มใหม่ไม่ได้ค่ะทางดีเจดาดาเนี่ยก็บอกว่าเขาเคยล้มมาแล้วเหรอแต่จังหวะนั้นค่ะคุณผู้ชมทางมดดำคชาภาเนี่ยก็ได้พูดชื่อออกมาแต่ว่าไม่ได้ออกเสียงค่ะซึ่งหลายคนก็พอจะอ่านปากออกค่ะว่าหมายถึงใครต่อมาเนี่ยทางพี่บุ๋มปนัดดาก็ได้กล่าวแบบนี้ค่ะว่าถ้าคุณเคยล้มมาแล้วแล้วคุณตั้งขึ้นมาใหม่คุณอย่าคิดมากนะมันสู้ได้ใหม่เสมอจริงๆชีวิตคนมันสู้ได้ใหม่เสมอ
จะมีเรื่องของการจัดการตัวเองเนื่องจากหมุนเงินไม่ทัน
ฆ่าตัวเอง
เกี่ยวกับการขายของ แล้วมันล้มมาแล้วอ่ะแล้วก็พยายามจะฟื้นอีกแล้วฟื้นไม่ทัน กับอีกคนนึงคือ
แล้วฆ่า จะจบชีวิตตัวเอง
เป็นคนดังที่คนรู้จักเอ่ยชื่อแล้วคนรู้จักซะส่วนใหญ่
อาจจะเกิดการคิดสั้นเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้น
ที่เขาจะเครียดอีก
ถ้าเกิดคุณล้มมาแล้วแล้วคุณตั้งขึ้นได้ใหม่คุณอย่าคิดมากนะมันสู้
เครียดอีก
จริงค่ะ
ได้ใหม่เสมอ
ใช่
ใช่
จริงๆ
ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะทางมดดำเองยังเอ่ยปากถามอีกค่ะว่ามันไม่มีอะไรดีเลยเหรอเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมเมื่อไหร่ทางหมอปลายเองก็ถึงกับถอนหายใจก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบขายทองค่ะเงินดิจิทัลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งรีบนะคะรอช่วงประมาณสิงหานะคะข่าวดีจะเป็นช่วงนั้นค่ะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยถ้าราคาทอง 48 49 หนูซื้อค่ะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ถึง6กว่าเลยค่ะ เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะคุณผู้ชมหรือคำทำนายทายทักจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังและอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ